กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass อืม ก็ไม่ได้เอาเมาส์ใส่หูนี่ครับ แล้วก็รายการสาระแทบไม่มี ช่วงพี่เอาอะไรมาให้น้องดูอีกแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้มันจะเป็นยังไง ปะก็เป็นคลิปในสวนสัตว์นะครับ มีวอลรัส ชื่อว่าเจ้า E T นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้า E T เนี่ย มันจะมีความสามารถพิเศษด้วย
Speak. Roar. Talk. Growl. Sputter. Rumble. Whistle. Bell.
เกิดมันก็ทำตามคำสั่งนะครับ ให้พูดให้ร้องให้นู่นให้นั่นให้นี่ได้นะครับ แต่ที่มันมาอยู่ในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเสียงที่มันเปล่งออกมาเนี่ย มันแปลกๆ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกนะครับ ว่าตอนเสียงตอนที่มันก้มเนี่ย เสียงมันเหมือนตอนดูดบ้อง บลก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  ผมไม่เคยนะ ท่านผู้ชมเคยไหม ระวัง เอฟ บี ไอ Open Up นะ <laughs> แต่ที่ทำให้ผมแปลกใจสุดๆนะครับ วอลลัสมันผิวปากได้ด้วย
Whistle.
ไปสั่งไปสอนกันอีท่าไหนนะครับ สอนให้สัตว์ผิวปากเนี่ย คลิปต่อมานะครับ ชื่อคลิปว่า Buttermilk เล่นกับเพื่อนๆ อ่า การกระโดดถีบกันเนี่ย ผมว่าไม่ใช่การเล่นนะครับ เจ้า Buttermilk นะครับ ไอ้ไอ้ตัวเนี้ย มันก็กระโดดไปทั่วนะครับ กระโดดข้ามตัวนั้น กระโดดข้ามตัวนี้ แล้วก็กระโดดถีบเจ้าตัวสีดำ อืม นอกจากจะกระโดดข้ามหัวชาวบ้านไปไปมาๆแล้วเนี่ย แล้วมีกระโดดถีบเขาเนี่ย แถวบ้านผมเรียกกุนตีน คลิปต่อมานะครับ เป็นคลิปขายเครื่องออกกำลังกายของประเทศเกาหลี ก็ คลิปนี้ผมไม่อยากจะอธิบายอะไรเยอะแยะนะครับ ท่านผู้ชม ต้องเข้าไปดูเอาเอง
초고가 승마 운동기가 우리 집으로, 우리 집이 순식간에 푸른 초원으로, 너른 들판을 달리는 듯 신나게 재미있게 즐겁게. 무동력 승마운동 기구, 자가 승마운동 기구 에이스 파워.
승마운동 좋은
นี่ถ้าเป็นคลิป react นะครับ ผมคิดว่าผมคงขำกระจายไปแล้วอะ อืม เครื่องออกกำลังกายของเกาหลี
초곡과 승마 운동기가 우리 집으로. 우리 집이 순식간에 푸른 초원. 너른 들판을 달리는 듯 신나게 재미있게 즐겁게. 무동력 승마운동기구, 자가 승마운동기구.
ท่ามันอย่างเชี่ยนะ
승마운동 좋은 거.
อืม อย่างแรกนะครับ คือท่าออกกำลังกายมันแบบว่ามัน มันคือแบบว่ามัน ผมฟังภาษาเกาหลีไม่ออกนะครับ แต่เมื่อวานผมเพิ่งกินกิมจิมาก็ก็น่าจะเดาๆออกนะครับ เขาน่าจะน่าจะนะครับ ผมแปลไม่ออก ส่วนมุกแดกกิมจินี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ผลนะครับ อย่าเชื่อผมนะมันเป็นมันเป็นมุก เขาน่าจะบอกว่า อืม การออกกำลังกายด้วยเครื่องเนี่ย มันเหมือนกับการขี่ม้านะครับ เหมือนกับการได้ขี่ม้าแล้วมัน เห็นท่าแล้วแม่งอดไม่ได้จริงๆ
가 우리 집으로. 우리 집이 순식간에 푸른 초원으로.
เออมันจะช่วยลดพุงนะครับ เพิ่มกล้ามดากและลดไขมันต้นขา อืม เอาจริงๆผมว่ามันจะเราน่าจะได้อะไรหลายอย่างเนี่ย น่าจะได้อะไรพิเศษพิเศษ skill พิเศษเพิ่มมาอีก skill หนึ่งเนี่ยตาเดาอันแปลกประหลาด คลิปต่อมานะครับ ก็มีสระว่ายน้ำอยู่สระหนึ่ง แล้วจู่ๆก็มีช้างจากไหนไม่รู้นะครับ มาที่สระเอางวงจุ่มลงไปในสระดูดน้ำเอางวงยัดเข้าไปในปากนะครับ ดื่มน้ำที่มันพีคและทำให้มาอยู่ในอันดับนี้นะครับ อยู่ในคลิปนี้เนี่ย เพราะว่าต่อมากล้องแพนไปเรื่อยๆนะครับ มีคนสองคนนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ประมาณว่า เฮ้ยเธอ ช้างมาว่ะ อ๋อ จะกินน้ำเหรอ เชิญเชิญเชิญโดโซโดโซเอาเลยเลยเต็มที่เต็มที่ เอาไปแล้วเหรอ ไป อืม มันเป็นเรื่องธรรมดาของแถวนู้นหรือเปล่าเนี่ยแถวแอฟริกา ที่จะเห็นช้างแบบนี้เนี่ย ก็ไม่รู้เนี่ยท่านผู้ชมคิดยังไงคอมเมนต์เนี่ย <laughs> อ่ะโอเค อย่างแรกนะครับทำไมมีสระว่ายน้ำอยู่กลางป่า ก็น่าจะในป่านี่ครับช้างมันถึงโผล่มาได้ อ่ะ อย่างที่สองนะครับ ถึงมีสระอยู่ในป่าเนี่ย อย่างน้อยก็น่าจะล้อมรั้ว ไม่ใช่ปล่อยให้ช้างที่ไหนไม่รู้มากินน้ำเนี่ยอืมไม่มีรั้วก็ไม้มาขัดกั้นๆกันก็ได้ไหมหรือจะแปะป้ายไว้ก็ได้เนี่ยห้ามช้างเข้าอะไรแบบเนี้ย เออเป็นมุกนะครับ เดี๋ยวน้องที่อายุน้อยๆไม่รู้ไม่เก็ตเนี่ย มันเป็นมุกนะเกิดสรุปช้างมันเข้ามาดื่มน้ำอึกเดียวนะครับแล้วมันก็เดินจากไปปล่อยให้มนุษย์สองคนนั่งงงอยู่ในสระต่อไป อ่าท่านผู้ชมเคยจามหรือเปล่าเนี่ยครับ นี่ก็ถามแปลกๆเนาะ มันต้องเคยสิวะพี่พี่ผมไม่เคยจามเลยฮะ เอาจริงดิ อ่ะโอเค นี่เป็นโฆษณารณรงค์นะครับเกี่ยวกับการฟลุ้งกระจายตอนจามโดยที่ไม่มีผ้าปิดปากนะครับไม่ได้ใส่แมสเอ่ยไม่ได้ปิดปากแบบนี้เอ่ยนะครับ เป็นโฆษณาของประเทศออสเตรเลียนะครับแต่ถ้าว่าใช่มันเป็นโฆษณาจามธรรมดาโลกไม่จำนะครับมันต้องสโมส สโมโลซันกันเลยทีเดียว slow motion นะครับ หนึ่งพัน เฟรมภายในหนึ่งวิ อืม นี่ถ้ามันเป็นคลิป react นี่ผมว่าผมคงได้นั่งหากระจายอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยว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  ท่านผู้ชมเคยจามแล้วน้ำมูกมันออกมาแบบนี้ไหม ผมไม่เคยนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ อืม ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เมื่อวานผมก็ถามไปนะ ว่าชอบหมาหรือชอบแมวมากกว่ากัน
ที่ถามว่าเราทีมหมาหรือทีมแมวแล้วก็ให้ส่งคลิปไปนะครับผมก็ ถ้าผมขอเป็นเลือกเป็นทางด้านของทีมหมาแล้วกันนะ
ผมยังไม่คิดคำถามต่อไปเลย ผมจะถามว่าอะไรดี โอเค แล้วเจอใหม่พาหน้าบาย สวัสดีครับ เย่ปูอืม ผมว่าคนส่งคลิปมาเนี่ย น่าจะตั้งคำถามดีกว่านะ ดีกว่าตอบคำถามผม แล้วให้คนตอบคำถามลงในคอมเมนต์น่าจะดีกว่านะ ใครมีไอเดียอะไรแปลกๆนะครับ เม้นเม้นเม้น